ฮัลโหลฮัลโหลดีมปะดีมปะ เพิ่งเข้ามาฮัลโหลดีมปะเออ
ได้ยินได้ยิน
โอเค ก็มาสวัสดีครับ วันนี้คุณต้นมาเล่นเป็นไอฮีโร่ที่มีชื่อว่า แรรี่ครับแรรี่ เฮ้ยแต่ร่างนี้แม่งเท่ดีว่ะดูเลยดูตรงสายเอ้ยดูตรงไฟฟ้าหน่อยดิ ขอดูตรงไฟฟ้าอีกทีนึง ตอนแรกกูคิดว่าไม้แปะยุง
เออไว้ตบยุงเว้ย
<laughs> เกินไปมามามาเดี๋ยว เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้มึงอธิบาย skill ด้วยเดี๋ยวกูอธิบายคร่าวๆนะเพราะกูก็อยากฝึกเหมือนกันนะตัวเนี้ย แต่แม่งแบบสไลด์ไม่ค่อยโดนเนี่ยอายเขา <laughs> มึงมี trick ป่ะวะแบบสไลด์ให้โดนโดนอะ skill หนึ่งอะ
ไม่มีอ่ะก็ต้องฝึกเรื่อยๆ ก็ เล่นเรื่อยๆเดี๋ยวก็ชินอ่ะ
อืมมาเจอเป็นมังกี้คิงครับที่เลนกลางครับ เดี๋ยวผมอธิบาย skill ก่อนดีกว่าให้ skill หนึ่งเนี่ยครับมันเอาไว้สไลด์ครับทีมเดียวกันหรือว่า ฝ่ายตรงเอ้ยฝ่ายหรือว่าตัวเราเองเออ <laughs> จะบอกฝ่ายตรงข้ามแล้วไง เฮ้ยเฮ้ยบวกแล้วไงบวกแล้วไงบวกแล้วไงเอาแล้วไง
ศัตรูหายไป
เฮ้ยแม่งวอนว่ะเฮ้ยแม่งวอน <laughs> เฮ้ยส่วน skill สองครับก็ทำให้อีกฝ่ายครับติดสถานะ slow ครับแล้วก็ ทำ damage นิดหน่อย มัน combo skill หนึ่งครับ ก็ประมาณว่าสไลด์ไปแล้วก็ slow ด้วยอะไรเงี้ย ส่วน skill สามครับก็ทำให้ตีทะลุเกราะครับ อ่าทำให้ตีแรงอะไรวันนี้นั่นเองส่วน skill ulti ก็อย่างที่ทุกคน ชอบครับมันสะใจมากครับมันประมาณว่าทุบอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวมาดูการเล่นกันดีกว่าว่ามันจะเป็นประมาณไหนครับ
ศัตรูหายไป
เฮ้ยต้นต้องคิวได้แล้ว สักเวลสี่นะเวลสี่ <laughs> มันไม่ห้าวแล้วอ่ะ โอ้โหเอาแล้วว่ะเอาว่ะ มันเอาว่ะเอาว่ะ จังหวะเมื่อกี้เสียเลือดไปมากครับพอสมควร ได้ฝ่ายเสียมานากับเลือดเลย
For Queen and country.
โอ้โห ยันในป้อมอะ ทีมมึงนี่ก็เถื่อนเหลือเกินยันในป้อม นี่โอ้โห โยไปทีนึงโยไปทีนึง เขาพยายามแบบให้คีฟช่วยตีทุกครั้งอ่ะผมสังเกตแล้ว ดูเหมือนมีคนจะมาแก๊งครับ กดขวดอย่างด่วนครับตอนนี้ นี่ตันก่อนทีหนึ่งครับสไลด์ไปแล้วตีพอ เฮ้ยยังไงเนี่ยเฮ้ยบิดไม่ตีละ เฮ้ย <laughs> บิดนี่คือมึงมากับมันปะเนี่ยหรือว่ายังไงวะ ฮัลโหล
มาด้วยกันมาด้วยกัน
อ๋อมาด้วยกันใช่ไหมว่าแล้วทำไมใจดีจัง กูก็ว่านึกว่ากูว่าจะให้ดูแล้วว่าบิดนี่มัน <laughs> ใจดีเหลือเกิน พ่อพาชิเบ่งในเมื่อกี้นี่แบบยืนยอมตายอ่ะ อ๋อ ขอโทษขออภัยนิดนึง โอเค เฮ้ยต้นมึงว่างๆดูบิดหน่อยนะว่าเมื่อกี้บิดมันโกนหัวมาหรือเปล่าวะ นึกว่าพระไอ้เหี้ยใจดีชิบหายเลยไม่ก็ทำไมเขาไม่เขา <laughs> นี่ไงตันทีหนึ่งครับสไลด์ก่อนครับ ทุบแม่งเลยครับโอ้โหเกือบรอด เกือบรอดได้แค่เกือบรอดแหละไอ้หนูตีแบบหนึ่งทีครับบิดก็ skill โอ้โหวิ่งเร็วให้ด้วยครับ โอ้โหน้ำตากูจะไหลกับบิดว่ะ มีวันนี้ได้เพราะพี่ให้อะมีวันนี้เพราะพี่ให้ <laughs> เฮ้ยมาดูกันบิดนะครับ ห้าหนึ่งหกเอ้ยหกหนึ่งห้าหมื่นละหมื่นหมื่น คุณต้นมาข้างหลังครับ ทำไรเล่าทำไรเล่าเออทำไรทำไรเล่า นี่ครับผู้โชคร้ายครับแน่นอน โอ้โหจะตันได้สวยมาก สไลด์ยังไงเราเออเติมเลือดเติมเลือดใส่หน้าเหรอเติมเลือดใส่หน้า ก็เป็นนินจาได้คิวแล้วแต่เมื่อกี้ มาแล้วครับออกเป็นไอ้วูดกดนั่นเองครับ เอาไว้ไล่เขาทำจังหวะอะไรเงี้ยครับ เฮ้ยต้นเมื่อไหร่จะเริ่มแก๊งอะเพื่อนเมื่อไหร่จะเริ่มกระแลงกระแลง เราเงียบครับเงียบ มาแล้วครับตอนนี้มาดูเหมือนจะมาเอาเลนกลางต่อนะ ไอ้มังกี้คิงตัวนี้อะไรเงี้ยโอ้โหบิดกดไปแล้วสตันก่อนหนึ่งทีครับ ยังครับไม่ได้เอา ยังไงโอ้โหลึกเกินไปครับ อ๋อจะสวนแล้วจะสวนจะยังไงยังไงแล้วเออ ยังยังไงแล้วเอ้ยตันทีนึงโอ้โห <laughs> อันนี้เมื่อกี้มั่วเนี่ยคอมโบนี่เมื่อกี้ได้คิดไหมเนี่ย ฮัลโหล
อะไรนะเล็กเมื่อกี้เพื่อนคุยอยู่
อ๋อ กูคิดว่าไมค์กูพังไปแล้ว โอเคโอเคเดี๋ยวไว้มึงบวกก่อนนะมึงบวกไปก่อน โอ้โหเป็นไงกาดีกาดีเอเตอร์ ใจเย็นๆเอ้ยสเกลมาว่ะ สเกลก็ยอม เอ้ยมาว่ะตายแล้วมึงเนี่ย เอายังไงเดี๋ยวจังหวะนี้ สเกลเขามีซูมด้วยครับ ปัก ปรับครับปรับ เฮ้ยถ้าแบบว่าเราเราสไลด์ตอนซูมนี่คือตายป่ะวะ อ้าว เงียบครับเงียบ ฮัลโหล
อะไรนะเล็กพูดพูด
มึงอะไรเออมึงคุยกับเพื่อนก็ได้กูคุยคนเดียวก็ได้ กูงอนแล้วกูงอน กูงอนกูงอน
เอ้ยไม่ไม่ไม่เมื่อกี้ เมื่อกี้กูคุยกับไอ้เพื่อนที่มันนั่งข้าง มันพอดีมันไอ้นี่ไงแม่มันให้ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวแล้วมัน
อ๋อ แม่ แม่ไม่ให้ซื้อก๋วยเตี๋ยวแล้วไงต่อ เอาอีกแล้ว สัญญาณไม่มีในการตอบรับอีกแล้ว ทุบเลยหรือเปล่าครับเนี่ยวันนี้นี่จะทุบแม่งครับตอนนี้ ยังวิ่งอยู่มาคิงสไลด์สไลด์แดนแล้วไงตายไม่กับมึงทีไม่โดนครับ
มันมีปัญหาว่าแม่มันด้วยตอนแรกอ่ะ
เฮ้ยมึง
ตอนเย็นแม่มันให้ไปซื้อก๋วยเตี๋ยว
แล้ว
แล้วมันน่ะเล่นเกมอยู่เว้ย แม่มันดับสวิตช์แล้วแม่งก็โวยวายงอนกับกู มามาบ่นให้กูฟัง
ก็คือคนข้างๆมึงเหรอหรือว่าเพื่อนมึงคือ
เพื่อนกูเพื่อนกู
บิดอะนะบิด
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบตอนนี้กูเล่นอยู่ร้านเกมไง
อ๋อ <laughs> บอกมันมาเล่นด้วยกันเลย เฮ้ยดูเหมือนนี่มีคนหลุดว่ะ เป็นจีนิกส์นะครับที่หลุดไป นี่มาแล้วครับ โอ้โห ไอโอ้โหจังหวะนี้สวยได้สวยมากครับ คุณต้นเก็บมันเป็นนี่ครับเฮส นี่ครับตันมาหนึ่งทีนี่การเล่นเป็นแท็กทีมครับ นี่เนี่ยไปทีนึงตีทีนะครับเฮ้ยหลบได้เว้ย โอ้โหเรวานอร์นี่คือแบบพกนัดตลอดเวลา สุดยอดยอด หายากนะผู้เล่นที่แบบพกนัดตลอดเวลา มาแล้วมา นี่มึง tag team มาแล้วเนี่ย คู่หูมหาประลัย
แพ็คคู่แพ็คคู่
มาแล้วดูเหมือนวิ่งมาดักครับ ยังไงเนี่ย อ๋อ เราใส่ skill เพื่อน โอ้โห กดดันไปด้วย โอ้โห มาไกลแล้วครับ โอ้โห เรวานอร์โดน ยังไงดี ปาก่อนนี้ สไลด์เรวานอร์กลับมาครับ โอ้โห สวยมากครับตรงนี้ ตีไปทีนึง คุณต้นทำอะไรไม่ได้ครับ มึงทำอะไรได้บ้างเนี่ย โอเค คุณต้นยังวิ่งตามครับ ฟีนิกซ์แต่ไม่มีถุงอ่ะ เฮ้ย นี่ไง ปรากฏตัวทำไมวะ เฮ้ย เขามีถุงแล้วครับ ยังไงดี ตีไปทีนึงครับ ตีไปทีนึง ยังไม่สไลด์ครับ โอ้โห หลบด้วยครับ เชดนี่มันต้นซิกแซกนี่หว่า เรียกว่าต้นซิกแซก เมื่อกี้นี่คือหลบเองหรือว่าแบบตั้งใจหลบวะเพื่อน หลบเองนี่คือแบบฟุกฟุกอะไรเงี้ย <laughs> เนี่ย สุดท้ายมันก็ไม่คุยกับผมครับ <laughs> น้ำตาปิ่มนะ น้ำตาปิ่ม เอาวะ เอาวะ ยังไงดี เหมือนเขาล่อครับ เป็นอาร์เชอร์นะล่อคุณต้นมา อื้อหือ นี่ครับ สตาร์ทก่อนหนึ่งทีครับ โอ้ย ยังไง ทันไหมครับ โอ้ย สไลด์มาได้ อื้อหือ สตาร์ทไม่สวยเลยเพื่อน <laughs> นี่เป็นคู่มาหมาปลาไหลนะ หมาปลาไหลหมาปลาไหล อืม ยังไงดีครับจังหวะนี้ เอามาแล้วครับจังหวะนี้อีกฝ่ายมาแล้ว นี่ครับ โอ้โหตีไปทีนึง ยังไม่ได้ทุบเพราะจังหวะนี้จะเมื่อกี้จะทุบแต่ว่าอีกฝ่ายมาเยอะเหลือเกิน ตีไปทีนึงปลดอาวุธไปแล้ว ตีอีกทีนะครับ โอ้โหยังไม่ได้กดมันมาเลยจะรีบกดไปแล้วหนีวิ่งวิ่งหนีอยู่ หนีครับหนีตรงๆครับหนีตรงๆหนีตรงๆทำไงดี สไลด์มาข้างบนแล้ววาร์ปหนีไปเลยครับ <laughs> คิดว่าจะตายที่กูตื่นเต้นแทนมึงเลยเนี่ยรู้ไหมเนี่ย เอ้ยลืมลืมไปว่าลืมไปว่ามันมันก็ไม่คุยกับกูอยู่แล้ว
เกมนี้กดคิวมันมันเลยเนี่ยสิบสองนาทีคิวไปสิบเจ็ดแล้ว
เฮ้ยนี่กูงอนมึงอยู่นะมึงงอนงอนมึงแล้ว กูคุยกับมึงตั้งหลายรอบ
เฮ้ยกู มันมันพูดกันเสียงดังเว้ยกูเลยไม่ได้ยิน
อ๋อกูกูพูดเบาเหรอหรือว่าไงวะไม่ไม่กู
เออหูฟังมันเบากว่านี้อยู่แล้ว
ซวยเลย นี่ครับทุบด้วย ชิบหายนึกว่ามิดวอลบวกกันอย่างไม่หยุดยั้ง <laughs> ยังแอบให้จินิกนำครับเอ้ยให้เป็น บริชบริช อ้าวเรวานอครับมาแล้ว โอ้โหมังกี้คิงนี่ครับโดนแล้วมังกี้คิงตีทีเดียวพอยูโนมิ แค่นั้นไม่ชี้ไปแล้ว ไม่เจียมตัวครับจังหวะนี้ กะจะมาเล่นๆไง เฮ้ยยังไงดีครับดูเหมือน โอ้โหสไลด์โอ้โหสวยมากครับสไลด์ถึงสองตัวครับ เฮ้ยยังไงดีตีตีทีนึงครับ เฮ้ยลืมบอกไปครับไอ้ skill หนึ่งเนี่ยมันสามารถสไลด์แบบพวกสิ่งก่อสร้างได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบป้อมหรือว่าเป็นแบบ เนินเขาอะไรพวกนี้ได้หมดเลย มาแอบครับมาแอบ ต้นเพื่อนไม่ทำไม่ทำ พี เค อ่ะเพื่อน พี เค ขอเฟี้ยวๆเลยดีกว่า
ที่ไม่ทำเพราะว่าไอ้เดี๋ยวไว้ทำทีหลังเพราะว่าเดี๋ยวมันมีมอสมีบิดตันให้ไง
อ๋อมีตัวหยุดให้อะไรเงี้ยนะ
คือเรา เรามีตัวช่วยแล้ว อ่าใช่
เพราะปกติเห็นมึงชอบออก พี เค มาชิ้นแรกๆนะ เฮ้ยดูเหมือนตรงกลางมีประเด็นน่ะ ว่ามึงไปยืนอยู่ตรงเลนเลนกลางเดียวดีกว่า <laughs> เลนกลางแม่งมีแบบ รัวๆครับเขาเย็ดกันรัวๆเนี่ยมึงไม่อยู่เนี่ย
เมื่อกี้จะมาเอาสเกลไง
อ๋อ
แล้วมันกลับไปก่อน
เขาเย็ดกันรัวๆเลยอ่ะมึงแบบต้องไปบีกับเขาด้วย <laughs> นึกว่ารายการสิบแปดบวกใช่ไหม <laughs> มาแล้วครับตอนนี้ โอ้โหหวาดฟ้าท่วมบ้านครับ เรามาดูโกเบกคุณต้นดีกว่าครับเงียบๆครับ เกือบเกือบหกร้อย ห้าร้อยหกสิบแปด ยังยืนรอแก๊งกันอยู่ครับ โอ้โห ถ้าใครมานี่คือแบบหลงป่ามานี่คือทุบหน้ายับ มาแล้วครับตอนนี้ นี่โอ้โห โดนสวยมากครับ ต้นเสียงสไลด์ไปก่อนหนึ่งตัว ตีไปถึงทีครับ วิ่งหาแล้วตัวนี้ อ๋อ นี่ครับ อยู่นี่ สไลด์หรือเปล่า โอ้โห โดนผลักออกมาทีนึง วิ่งตามครับ ตี อื้อหือ เอาสเกลตามครับ เฮ้ย สเกลทำให้มึงตายมึงรู้เปล่า ไปเย็ดมันดิ ไปเย็ดมันในป้อม ในในป้อมเลย
แค่นี้ต้องชำระ เดี๋ยวเดี๋ยว
เย็ดมันในป้อม <laughs>
เอ้า
อะไรวะ
กดมั่วมาก
มึง มึงกดมั่วตรงไหนวะ กูดู <laughs>
กดถุงกดถุง
อ๋อ คิดว่าจะเจอใช่ไหม เฮ้ย เอาว่ะ บวกต่อว่ะ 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 ยังวิ่งว่ะ ยังวิ่งครับ ยังครับ ยังวิ่งอยู่ ทุบแม่งสองตัว โอ้โห โคตรหนัก หนักสัตว์เพื่อน เย็ดมันไอตัวนี้ เย็ดมัน เย็ดมัน เย็ดมันหนักๆ เย็ดมันหนักๆ เป็นตรีเมมเบอร์แล้วคน โอ้โห แปว <laughs> รวยเลยมังกี้คิงเนี่ย
กด
โอ้โห มังกี้คิงนี่คือแบบรวยเลยอะ ดอกเดียว โหแต่แต่แต่พูดถึงก็น่าสงสารจีนิกที่หายเลยนะที่แม่งหลุดออกไปอ่ะดูดิ กลับมา <laughs> เวลเจ็ดอย่างเงี้ย จะบอกคือคือความหมายโดยในคือบอกให้มันเย็ดมาหนักหนัก หนักหนักๆครับหนักหนัก เวลแค่นี้เอง อื้อหือมันห้าวเหลือเกิน โอ้โหดูเหมือนเกือบได้คิวเป็นนินจาด้วยนะ อ้าวพลาดแล้วไอ้หนูอย่างนี้ยังไงครับ โอ้โหสไลด์หลบไปหนึ่ง เมื่อกี้สไลด์หลบใจโอ้โห หลับ โหดูเห็นระยะคาถาฟ้าครับมันโคตรไกลครับ ตอนเมื่อกี้คือสไลด์หลบนะซิกแซกฮะ
สไลด์ว่าว
เฮ้ย พูดอย่างนี้มันก็เขาก็รู้ดิวะ
Hellboy had destroyed Ancient Tower!
นี่ครับ ส่งตัวจริงไปครับ มึงส่งตัวจริงไปตัวปลอมยืนเนี่ยนะ มึงนี่มันเถื่อนจริง เฮ้ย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 เช็ดมาหนักๆไอ้เนี่ย มันทำให้มึงตายนะเว้ย มังกี้คิงด้วยสองตัว เหมือนตอนนี้ครับกลับมาเป็นเกม ยังไงดีอะ ค่อนข้างจะรอเหมือนกับรอพยายาม จะดันนะ แต่ว่า ทีมยังมาไม่ครบอะไรเงี้ยครับ โห อีกฝ่ายมาถึงสี่ตัวห้าตัวข้างล่างครับ ครับกดวินวอล์กมาแล้ว นี่ไง มังกี้คิงครับ ตีทีนึงกัน แล้วก็ทุบไป โอ้โห ยังยังจะอุตส่าห์ตีนะมึง <laughs> กูให้บิดเป็น Man of the Match เลยว่ะ เกมนั้นจริง มันมากับมึงเนี่ยแต่ว่า รักมาก สำหรับใครที่แบบอยากเล่นกับคุณต้นก็เนี่ยครับ ผมเดี๋ยวผมฝากเพจไว้ มันก็มีเล่นด้วยกันบ่อยๆนะ ใครแบบว่าเอออยากเล่นด้วยกันนะครับ
ข้อปะทะตรงนี้
เดี๋ยวถ้าใครเล่นดีๆเดี๋ยวเอามาเล่นด้วยอย่างเงี้ย <laughs> แต่ว่ามันก็ยังไงอ่ะ มันก็มีเกมสตรีมมิ่งนะทั่วไป เล่นขำๆ
Hellboy had destroyed Ancient Tower!
ข้อปะทะตรงนี้
อือหือ มาอีกแล้วคุณต้นครับ ไม่ได้ออกเป็น พี เค นะ แต่เอาคลิปมาด้วยครับ โอ้โห ยังไงดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจีนิกจีนิก เฮ้ย ไอ้นี่มัน ไอ้นี่มันห้าวครับ สไลด์ โอ้โห ยังวิ่งตามอยู่ครับตอนนี้ ไอ้ธรรมดานี่แหละ แล้วทุบแม่งครับ ไม่ตายอ่ะเพื่อน อดว่ะ มึงมีผลงานไหมเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย <laughs> อ๋อ นี่ครับ วิ่งออกมาข้างนอก
Everyone had destroyed Eisenhower!
ต้นต้น
ว่าว่า
หลัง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 จากที่เราปล่อยคลิปไอ้ตัวนั้นไปไอ้ไนโตแม่ง ฮอตที่เป่งเลย มีคนมาชวนกูเล่นบานเลยนะเว้ยเขาคิดว่ากูเป็นมึงเว้ย กูกูก็บอกกูเล่น
โอ้ยเล่นกับมึงนี่
<laughs> เล่นอย่างกูนี่เหนื่อยหน่อยอะเฮ้ย
ทำใจเลย เตรียมเตรียมใจเองมารถ
กูโหดมากเว้ย กูใช้คำว่าโหดมาก มึงก็พูดเกินไปกูน้ำตากูปิ่มมันแล้ว เฮ้ยแต่ในโตนี่ของจริงอะไม่มีคนมาชวนกูเยอะมาก ฝากติดตามแล้วไนโตรอะไรอย่างนี้ อยากรู้เป็นยังไงครับ กลับมาแล้วกลับมาก็ทุบดีวะทุบไปดีฮะ
Double tap! Again and again and again!
อืมนินจาครับ เฮ้ยสเกลก็มาจังหวะนี้สเกลไม่รู้อะไรเลยเหรอตีทีนึงตีทีนึงครับสไลด์ก่อนทีนึง นี่
Three men down! I repeat, three men down!
เฮ้ยเพื่อนเย็ดในบ้าน
เย็ดคานน้ำพุเลยนะ
ใน เออเย็ดคาน้ำพุเย็ดคาน้ำพุ เฮ้ย
ทำไมมันก็โหดร้ายจังวะ
เฮ้ย <laughs> มึงเห็นว่าเวลเก้าเวลน่ารัก กรุบกริบเอาวิ่งมาอย่างงี้มันไม่รู้เลยเนาะมีว่ากูมี นี่ไงครับ โอ้โห ถ้าแบบว่ามันยังต่อเนื่องนี่คือมึง annihilation เลยเนี่ยเพื่อน เฮ้ยกูอยากเห็นเย็ดคาน้ำพุหนึ่งตัว ขอเป็นขวัญตาให้กูได้ปะ แบบว่าอยากรู้ว่าไอ้น้ำพุกับอันติมึงอะอะไรมันจะลดเลือดเร็วกว่ากัน กูพูดขนาดนี้ยังไม่ทำให้กูอีก
อันนี้เดี๋ยว
<laughs>
โอ้โหมึงมึงมึงก็พูดอะไรซะให้กูทำได้เลย
เฮ้ยกูอยากรู้ไงว่าอันติกับไอ้เนี่ยมึงอะคอมโบกันอะ เออ <laughs> โห เหมือนเรวนอร์ค่อนข้างเถื่อนพอสมควร โอ้โห เรวนอร์ยังยืนอยู่ได้นะจนถึงทุกวันนี้ ฝ่ายเปิดโหวต concede แล้วตอนนี้ น่าจะจบนะ เพราะว่าเกมนี้แบบไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วอะ
อย่างนี้ต้องเย็ดคานะพุ
เออ พูดมันเพราะๆแบบนี้ดีวะ ค่อยน่าฟังหน่อย <laughs> คาน้ำพุคาน้ำพุ เฮ้ยเฮ้ยเห็นเปล่าเห็นเปล่า มาแล้วอ่ะ นี่ครับ โอ้โห หนักมากครับ ตีธรรมดาพอ ตีธรรมดาพอไอ้ตัวเนี้ย ตามเนี่ยตาม ตี เฮ้ย นี่ Annihilation ได้เลยเนี่ย เนี่ยเพื่อนได้หมดสามตัวเนี้ย เฮ้ย อาร์มซาลโบแล้ว โอ้เบเฮมอสแย่งมึงไปว่ะ หมดเลย เฮ้ย กินิก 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 เห็นป่ะกินิก ไม่มีที่ยืนในสังคมครับ <laughs> นี่ขนาดวินวอลก็ได้นะ มึงก็กดมันยับไป โอ้โห <laughs> เฮ้ย มึงเห็นว่าว่ามันเกิดแล้วอะ ในป้อมน้ำอะมัน มันฆ่าได้นะเว้ย จริงๆอะ เฮ้ย ออกมาเป็นลี
มาเลยเอามาเพื่อเข้าในป้อมน้ำเลยเนี่ย
เฮ้ย จริงไหมเนี่ย ได้กูรอดู บอกมันอย่าเพิ่งคอน เฮ้ย กลับมาก่อน กลับมาก่อน เดี๋ยวกูโชว์พินิหารบอกมัน ขอพินิหารเดอะต้นโชว์ <laughs> มีออกอะไรเนี่ย เฮ้ย ผม เฮ้ย เดี๋ยวแต่ลืมบอกไอ้นี่ เขาเรียกอะไรอะ ถ้าสมมติแบบไม่ออกมาเป็นไอเทมชุดเนี่ยครับ ก็ออกมาเป็นพวก ไอเกาะกระดูกหรือว่ารถเกาะอะไรอย่างงี้ก็ work นะครับ ผมว่า มันทำให้แบบว่า ตีหนักอะ ulti มันนะครับ combo กับไอเทมอะไรอย่างงี้ มาแล้วคุณต้น ต้นเพื่อนขอในป้อมน้ำหนึ่งที โอ้โห มาเว้ย เนี่ย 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 สองตัวสไลด์คู่ โอ้โห เซ็งเลย <laughs> ได้ปีศาจกระหายเลือดเลยเนี่ย ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับเมื่อกี้ก็ไม่นับแล้วกัน ก็คิวไปประมาณยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ห้าตัว ไม่แน่ใจ ก็ตายสองนะครับ assist สิบห้า ส่วน gold per minute ก็ประมาณแปดร้อยนะครับ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกัน อยากให้เล่นตัวไหนก็บอกกันมาได้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ครับ สำหรับใครนะครับที่อยากทราบเทคนิคการเล่นนะครับ ของฮีโร่ตัวไหนก็ขอกันมาได้เลยนะครับ แล้วถ้าไม่อยากพลาดจริงๆครับ นี่เลยครับ กด subscribe พวกเราครับ หรือกดติดตามนี่กดแบบนี้เลยครับ อ่า ยังไงเราก็จะมีคลิปใหม่มาลงเรื่อยๆแน่นอนครับ รับรองยังไงก็ไม่มีผิดหวังครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย